สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อไคจูในตำนานที่ตัวใหญ่กว่าอุลตร้าแมนเป็นร้อยเท่า ถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้ง และมันจะกวาดล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ เหล่านักรบจากดวงดาวแห่งแสง จึงต้องผนึกกำลังต่อสู้เพื่อกำจัดมันให้ได้กับ Ultraman Mebius & the Ultra Brothers เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ในจักรวาลอันไกลโพ้นเหล่าพี่น้องอุลตรากำลังต่อสู้กับยูคิวเลอร์ซอรัสอย่างดุเดือดเลือดพล่านยูคิวเลอร์ซอรัสคือไคจูระดับตำนาน มันแข็งแกร่งมาก มันเหวี่ยงกรงเล็บกระซวก แล้วยิง beam โจมตีซ้ำจนเหล่าอุลตรากระเด็นไปคนละทิศ ไคจูระดับตำนานตัวนี้ทรงพลังมาก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะต้องหยุดมันให้ได้ แม้จะต้องแลกด้วยชีวิต เหล่าอุลตรารวมพลังเป็นหนึ่ง แล้วปล่อยลำแสงสเปเซียม แต่ไคจูหลบได้ และมันกำลังบินไปทางดาวโลก ไคจูปล่อย missile เป็นร้อยๆนัด โจมตีถล่มเหล่าอุลตร้า อุลตร้าแมนต่างพากันหลบ missile แบบฉิวเฉียดมากๆ ขืนโดนเต็มๆหลักก็ได้ระเบิดเกิดเป็นโกโก้คลันช์แน่ ไคจูตวัดหนวดโจมตีอย่างบ้าคลั่ง โดยอุลตร้าแมนเอชกับอุลตร้าแมนแจ็คก็ยอมตกเป็นเหยื่อล่อ เพื่อเปิดโอกาสให้อุลตร้าแมนกับอุลตร้าเซเว่นโจมตีไคจูด้วยลำแสงสเปเซียม จนไคจูแขนขาดทั้งสองข้าง เจ้ายูคิวเลอร์ซอรัสกำลังดิ่งตกลงไปยังดาวโลก ในความเร็วที่สูงมากๆ มันดิ่งกระแทกผิวน้ำดังตูม แม้ไคจูจะบาดเจ็บ แต่เหล่าพี่น้องอุลตราก็ไม่แข็งแกร่งพอจะกำจัดมันได้ อุลตร้าแมนทั้ง 4 จึงใช้พลังทั้งหมดที่เหลือกางอาณาเขตไฟนอลคลอสเพื่อผนึกยูคิวเลอร์ซอรัสไว้ใต้ก้นทะเลลึกตลอดกาล นี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเหล่าพี่น้องอุลตรา การเสียสละของพวกเขาทำให้อุลตร้าแมนเมบิอุสที่เป็นอุลตร้าแมนรุ่นน้อง ขอมาประจำการที่ดาราจักรแอนโดรมิดาเพื่อมาปกป้องโลก และสานต่อเจตนารมณ์ของเหล่ารุ่นพี่ โดยฮิมิโนะมิไรที่เป็นร่างมนุษย์ของอุลตร้าแมนเมบิอุสก็เดินทางมาที่จังหวัดโกเบ เพราะเขาสัมผัสถึงพลังบางอย่างจากใต้ก้นทะเลลึกได้ มิไรได้ติดต่อกับจินงูจิอายะ นักสมุทรศาสตร์ทางทะเล เพื่อให้เธอมาช่วยตรวจสอบด้วย อายะบอกว่าพักนี้เธอเองก็ตรวจพบความผิดปกติของอุณหภูมิและกระแสน้ำ และบางครั้งเหล่าปลาน้อยใหญ่ก็แตกตื่นด้วย โดยหนุ่มน้อยคนนี้คือทาคาโตะคุง อันที่จริงแล้วเขาเป็น FC อุลตร้าแมนเมบิอุส แต่พอทาคาโตะได้เจอมิไร ทากาโตะกลับทำหน้าบูดเป็นตูดลิงและวิ่งหนีไปซะงั้น นั่นก็เป็นเพราะเมื่อ3 เดือนก่อนทากาโตะพาอัลโต้ไปเล่นที่ป่าหลังเขา และก็ดันไปเจอกับเจ้าเคลบีม การที่ได้เห็นไคจูแบบระยะเผาขนเป็นครั้งแรกทำให้ทากาโตะกลัวมาก เขาเพ่นหนีไปหลบหลังก้อนหินและไม่กล้าออกไปช่วยอัลโต้ สิ่งที่ทากาโตะเห็นคือเจ้าอัลโต้โดนเศษหินที่ไคจูเหวี่ยงลงมาทับจนแบนเป็นกล้วยปิ้ง แม้จริงๆแล้วอัลโต้จะหลบหินได้และยังปลอดภัยดี แต่ทากาโตะนั้นตื่นตระหนกไปแล้ว ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นทากาโตะก็กลัวไคจูมาก และหวาดกลัวอุลตร้าแมนด้วย โดยในขณะที่อายะกำลังเล่าเรื่องทาคาโตะให้มิไรฟังอยู่นั้น จู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงมาก และต้นเหตุของแผ่นดินไหว นั่นก็คือไคจูจากดาวเทมเพอเรอร์ที่บินโฉบอยู่บนท้องฟ้า มันดิ่งลงมาเหยียบพื้นและยิง beam ทำลายล้างเมืองจนพังพินาศ มิไรไม่รอช้า เขาแปลงเป็นอุลตร้าแมนเมบิอุสแล้วออกไปต่อสู้ ในขณะที่เมบิอุสกำลังต่อสู้อยู่นั้น เหล่าไคจูที่เหลือก็ทำการวิเคราะห์ความสามารถ เพื่อหาจุดอ่อนของเมบิอุส ไคจูเทมเพอเรอร์เหวี่ยงแส้สายฟ้ากระหน่ำโจมตีเมบิอุส เมบิอุสม้วนตัวหลบแล้วกระโดดเตะไคจูจนหัวโยก ทั้งสองฝ่ายทะยานขึ้นและบินไปสู้กันบนท้องฟ้า ไคจูกับเมบิอุสบินโฉบไปบนผิวน้ำและปล่อยลำแสงใส่กันอย่างบ้าคลั่ง โดยเมบิอุสก็ทำการกางโล่ตั้งรับลำแสงจากไคจูก่อนจะสวนกลับด้วยเมเบียมชูตจนไคจูระเบิดแหลกไม่เหลือซาก แม้จะกำจัดไคจูได้ แต่ก็ยังเหลือพวกมันอีก3และพวกมันมีแผนจะปลุกยูคิวเลอร์ซอรัสที่เหล่าอุลตร้าแมนผนึกไว้ขึ้นมาอีกครั้ง ซาราบหนึ่งในไคจูเอเลี่ยนทำการปลอมตัวเป็นอุลตร้าแมนเมบิอุสแล้วปล่อยลำแสงทำลายล้างเมืองอย่างบ้าคลั่ง ผู้คนหวาดกลัวต่างพากันเพ่นหนีสุดชีวิต ซาราบทำแบบนี้เพื่อให้มนุษย์หวาดกลัวและเกลียดชังเหล่าอุลตรา ผลสุดท้ายมนุษย์ก็จะกลายเป็นศัตรูกับเหล่าอุลตร้าแมน แต่การปลอมตัวของเจ้าซาราบไม่สามารถหลอกหน่วยกายได้ พวกเขาดูออกว่าเจ้าตัวที่กำลังอาละวาดไม่ใช่เมบิอุส เจ้าซาราบยืนคล่อมรางรถไฟไว้แล้วกำลังจะต่อยรถไฟที่กำลังวิ่ง แต่แล้วมันก็โดนเมบิอุสกระโดดเตะยอดหน้าจนลงไปนอนกลิ้ง ตอนนี้ประชาชนรู้แล้วว่าเมบิอุสที่ออกมาอาละวาดคือตัวปลอม ส่วนตัวจริงนั้นเพิ่งออกมาต่อสู้ เจ้าสาราบพยายามเลียนแบบกระบวนท่าของเมบิอุส แต่มันก็ทำไม่ได้ มันโดนเมบิอุสโจมตีจนกลับคืนร่าง เหล่าพี่น้องอุลตราที่กำลังดูการต่อสู้ สัมผัสได้ว่าเมบิอุสกำลังหัวร้อนมาก และใช้พลังมากเกินไปในการต่อสู้ แม้เมบิอุสจะกำจัดซาราบได้ แต่เขาก็ใช้พลังไปอย่างมหาศาล และเกินความจำเป็นไปมากๆ พวกไคจูเอเลี่ยนไม่ปล่อยให้เมบิอุสหยุดพัก พวกมันบุกมาอย่างต่อเนื่อง อย่างที่บอกครับ เมบิอุสใช้พลังไปจนหมดเกลี้ยง เขาไม่เหลือพลังที่จะต่อสู้ เลยโดนไคจูผนึกไว้ในแท่งคริสตัล ตอนนี้ดาวโลกไม่เหลืออุลตร้าแมนคอยปกป้องอีกแล้ว พวกไคจูเอเลี่ยนกางอาณาเขตขนาดใหญ่ยักษ์ปกคลุมเมืองโกเบไว้ เพื่อไม่ให้หน่วยกายเข้ามาขัดขวาง ในขณะที่พวกมันทำการปลุกยูคิวเลอร์ซอรัส โดยเหล่าพี่น้องอุลตราที่เหลือพลังอยู่เพียงน้อยนิด ไม่อาจยืนดูเฉยๆได้ แม้การต่อสู้ครั้งนี้จะต้องแลกด้วยชีวิต แต่พวกเขาก็เต็มใจที่จะสู้ ทั้งสี่ทำการแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมน อุลตร้าเซเว่น อุลตร้าแมนแจ็ค และอุลตร้าแมนเอช การปรากฏตัวของเหล่าพี่น้องอุลตรา จุดประกายความหวังในใจประชาชนอีกครั้ง ทั้งสี่ใช้พลังที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด ต่อสู้อย่างไม่ยอมแพ้ แต่ต่อสู้เพียงแป๊บเดียวเท่านั้น พลังของพวกเขาก็เกือบจะหมดซะแล้ว แต่การที่สี่พี่น้องอุลตราอ่อนแอนั้นทำให้ฝ่ายไคจูประมาทและมัวแต่เล่น เหล่าอุลตราจึงอาศัยข้อได้เปรียบนี้โจมตีใส่มัน จากนั้นก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วทำลายผนึกคริสตัลเพื่อปลดปล่อยเมบิอุส แต่ทั้งหมดที่เหล่าอุลตร้าแมนทำนั้นเป็นไปตามแผนที่ไคจูวางไว้ เมื่ออุลตร้าแมนทุกคนใช้พลังจนหมดเกลี้ยง พวกไคจูจึงสามารถผนึกอุลตร้าแมนได้สบายมาก พวกมันทำการผนึกสี่พี่น้องอุลตราและใช้ร่างกายของทั้งสี่ปลดปล่อยยูคิวเลอร์ซอรัสที่เคยถูกจองจำอยู่ใต้ก้นทะเลลึกให้ออกมาพังงาดอีกครั้ง พวกไคจูเริ่มทำลายเมืองอย่างบ้าคลั่ง เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับยูคิวเลอร์ซอรัส โดยมิไรที่หมดพลังและกลับคืนร่างมนุษย์ไปแล้ว ก็ได้รับกำลังใจจากทาคาโตะ มิไรจึงกลับมาฮึดสู้ เขาแปลงเป็นเมบิอุสอีกครั้ง และต่อสู้กับเหล่าไคจูอย่างไม่ยอมแพ้ เมบิอุสปล่อยลำแสงเมเบียมชูตตามด้วยหมัดไลนิ่งเคาน์เตอร์ โจมตีใส่ไคจูทั้งสอง จนตัวหนึ่งระเบิดแหลกเป็นชิ้นๆ ส่วนอีกตัวก็บาดเจ็บสาหัสมาก เมบิอุสทะยานขึ้นฟ้าและทำลายคริสตัลที่ผนึกสี่พี่น้องอุลตรา แต่แม้จะกำจัดเหล่าไคจูได้ แต่ก็สายไปแล้ว เพราะเจ้ายูคิวเลอร์ซอรัสที่ถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้ง และการหลับไหลมาตลอด 20 ปีนั้นทำให้มันแข็งแกร่งและพัฒนาร่าง จนกลายเป็นไคจูขนาดใหญ่ยักษ์ที่ตัวใหญ่กว่าอุลตร้าแมนเป็นร้อยเท่า เหล่าอุลตร้าไม่ต่างจากมดตัวเล็กๆ เมื่ออยู่ต่อหน้ายูคิวเลอร์ซอรัส พี่น้องอุลตร้าไม่มีทางเลือก มีแต่จะต้องงัดพลังทั้งหมดที่เหลือออกมาต่อสู้ จนกว่าจะตายกันไปข้าง หนวดของยูคิวเลอร์ซอรัสเป็นอาวุธที่น่ากลัวมาก มันตวัดหนวดรัดเหล่าอุลตร้าแล้วเหวี่ยงอัดกับพื้นโลก ในขณะที่เหล่าอุลตร้าแมนกำลังแย่ สองนักรบปริศนาก็ดิ่งลงมาจากท้องฟ้า ทั้งสองก็คือโซฟี่และทาโร่ ทั้งคู่สั่งสมพลังมาจนล้น เพื่อมาแบ่งพลังให้กับเหล่าพี่น้องอุลตร้า เพียงเท่านี้อุลตร้าแมนทุกคนก็กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง และต่อสู้ได้อย่างเต็มที่ การปะทะเป็นไปอย่างดุเดือดเลือดพล่าน ทั้งสองฝ่ายต่างงัดพลังทั้งหมดที่มีออกมาสู้ เหล่าอุลตร้ากระหน่ำยิงลำแสงสเปเซียมโจมตีใส่ไคจู จนหนวดมันขาดกระจุยกระจายไปหมดแล้ว แต่การจะกำจัดยูคิวเลอร์ซอรัสที่เป็นไคจูระดับตำนานนั้นจำเป็นต้องใช้พลังงานที่สูงมากๆ เหล่าพี่น้องอุลตร้าจึงส่งพลังทั้งหมดให้กับเมบิอุส เมบิอุสจึงแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายร้อยเท่า เจ้ายูคิวเลอร์ซอรัสเห็นท่าไม่ดีแล้ว มันจึงปล่อยพลัง ulti ขั้นสุดยอดโจมตีใส่เมบิอุสจนไม่เหลือแม้แต่ซาก แต่แล้วเมบิอุสที่แหลกสลายกลายเป็นอากาศธาตุก็กลับมารวมร่างอีกครั้ง แถมยังพัฒนาร่างกลายเป็นเมบิอุสอินฟินิตี้ เจ้ายูคิวเลอร์กระหน่ำยิง missile ชีวภาพที่อยู่บนตัวมันเป็นร้อยร้อยนัด โจมตีใส่เมบิอุส แต่ก็โจมตีไม่โดนเลยสักนัด เมบิอุสบุกทะลวงเข้าไปในร่างยูคิวเลอร์ โจมตีมันจากภายใน จนยูคิวเลอร์แหลกสลายจากภายในร่าง และสู่ขิตไปเป็นที่เรียบร้อย เป็นอีกครั้งที่เหล่านักรบจากดวงดาวแห่งแสงต่อสู้เพื่อปกป้องมวลมนุษย์ และพวกเขาจะยังคงยืนหยัดสู้เพื่อกำจัดไคจูและปกป้องโลก ก็จบกันไปแล้วครับกับ Ultraman Mebius and the Ultra Brothers เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย